สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรียนภาษาไทยง่ายสไตล์ครูอ๊อฟนะครับ วันนี้ก็จะนำหัวข้อที่ออกสอบใน A-Level ภาษาไทยนะครับ มาบอกพวกเรา ตอนนี้สทศทปอต่างก็ได้ฟันธงเรียบร้อยแล้วนะครับ เกี่ยวกับหัวข้อที่พวกเราเด็ก หกหก จะต้องสอบ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่ายังเป็นคล้ายๆวิชาสามัญเดิมครับ แต่ที่เพิ่มเติมครูว่าน่าจะเป็นความซับซ้อนและความยากนะครับในการคิดวิเคราะห์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาสู้ไปด้วยกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูเลยว่าหัวข้อที่ออกข้อสอบนั้นมีอะไรบ้างครับ ก็แบ่งออกเป็น สิบเจ็ด หัวข้อนะครับ เราจะดูไปพร้อมๆกัน ซึ่งบอกเลยว่าทุกหัวข้อนะครับที่อยู่ในนี้เนี่ยในช่องของครูเนี่ยมีแล้วทุกคลิปนะครับ ทุกเรื่องเลย แต่ว่าจะเป็นแบบเบสิกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่อยากจะลองดูแต่ละเรื่องก็ไปดูได้ในช่องของครูนะครับ เพราะว่าได้อัดไว้ตอนที่เป็น โอเน็ตนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปนะครับ เพิ่ม up level เป็น A level นะครับนำข้อสอบมาให้ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ตอนนี้ระหว่างที่รอจะดูคลิปของ A level ก็ให้ไปเตรียมนะครับดูคลิปของ O-NET นะครับเพื่อสร้างพื้นฐานให้แน่นก่อน เพราะว่าถ้าเราพื้นฐานไม่แน่นนะครับ แล้วเจอข้อสอบ A level เลยเนี่ยก็จะยากมากนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับเป็นเรื่องการเขียนสะกดคำเรื่องนี้นะครับครูบอกเลยว่าออกแค่หนึ่งข้อโชคดีนะครับที่ออกหนึ่งข้อ เพราะว่าเป็นความจำนะครับ อะไรที่เป็นความจำในข้อสอบ A-Level นะครับบอกเลยว่ายาก เพราะว่าถ้าวิเคราะห์เราก็ยังได้มีเนื้อหาสาระให้อ่านตรงนั้น แล้วก็ใช้ความสามารถใช้สูตรในการวิเคราะห์ แต่ถ้าเป็นความจำเราจำไม่ได้เนี่ยเราไม่ได้อ่านในส่วนนั้นมาเนี่ยนะครับก็จะทำไม่ได้ก็ออกหนึ่งข้อนะครับ อันนี้ก็ต้องไปอาศัย แต่ก็คงไม่ต้องไปนั่งท่องจำนะครับ เดี๋ยวในคลิปเราลองไปดูได้นะครับ ที่อัดของ O-NET ไปเนี่ยจะมีหลักในการจำนะครับ ว่าจำอะไรอย่างไรบ้าง เราคงไม่ต้องท่องเป็นแบบว่าศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ออกหนึ่งข้อ ต่อไปนะครับ เรื่องที่สองเป็นเรื่องของการใช้คำและความหมายนะครับ อันนี้ก็จะออก สองอย่างนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือการใช้คำถูกต้องกับความหมาย แล้วก็ข้อใดเป็นความหมายตามตัวความหมายเชิงอุปมานะครับ ในส่วนของ การใช้คำไม่ถูกต้องของกับความหมายเนี่ยนะครับ ก็เป็นการจำและเข้าใจก็คือให้ข้อความมานะครับ แล้วก็เว้นช่องว่าง แล้วก็ให้เลือกว่าควรนำคำใดไปเติม อาจจะเป็นหนึ่งคำหรือบางทีก็ให้มา สี่ห้า คำเลยนะครับ ต้องมานั่งวิเคราะห์ เป็นข้อสอบหน่วงเวลานะครับ เพื่อให้เราต้องคิดเยอะๆนะครับ ก็เป็นความจำอีกแล้วนะครับ ส่วนความหมายตามตัวนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมได้นะครับ ลองไปดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรในการหาว่าตามตัวกับอุปมา อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ อันนี้ไม่ยาก แต่สิ่งที่เชื่อว่าเขาจะทำก็คือว่าหนึ่งช้อยให้มาหลายหลายคำนะครับ เพื่อหน่วงเวลาเรา ให้เราทำข้อสอบไม่ทันนะครับ ในส่วนนี้เป็นเรื่องที่สองครับ ต่อไปครับ ภาษากำกวมนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเวียนหัวจริงๆนะครับ ใครเคยดูคลิปของครูแล้วก็จะรู้ว่าขนาดพยายามหาสูตรมาอธิบายนะครับ เพื่อที่จะลองสังเกตนะครับ แต่พออ่านไปอ่านไปเนี่ย เราจะเกิดภาวะหลอนข้อสอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พยายามอ่านนะครับเดี๋ยวตอนติวเดี๋ยวพอเราเห็นข้อสอบเนี่ยที่ครูจะนำมาติวให้พวกเรานะครับจะเห็นว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอันนี้โชคดีครับออกหนึ่งข้อครับแม้จะเป็นวิเคราะห์แต่ก็ยากนะครับต่อไปสำนวนไทยนะครับเรื่องนี้ก็คือ อ ออกสำนวนอะไรก็ได้ครับส่วนใหญ่ข้อสอบชอบนำสำนวนที่เราไม่เคยรู้จักนะครับเพราะถ้านำที่เรารู้จักมาก็ง่ายไปก็เหมือนว่าต้องรู้กว้างขวางนะครับครูก็เคยพูดว่าบางครั้งเนี่ยข้อสอบ A-Level หรือวิชาสามัญเดิมเนี่ยแค่สามัญเดิมเนี่ยมันก็ยากเกินไปนะครับเหมือนว่าบางคนเราสอบเพื่อจะทดสอบทักษะภาษาไทยแต่ออกยากประหนึ่งว่าสอบเพื่อจะเป็นราชบัณฑิตนะอันนี้ก็เคยพูดไว้นะครับเพราะว่าบางครั้งยากเกินไปก็ไม่ได้วัดความรู้กลายเป็นว่าอาศัยการเดาใครเดาเก่งก็ชนะนะครับอ่ะก็เป็นออกเรื่องความหมายนะครับก็ถามให้มาหนึ่งคำแล้วก็อาจจะถามว่าความหมายเหมือนกับคำใดหรือว่าให้มาหนึ่งคำถามว่าความหมายว่าอย่างไรหรือความหมายเนี้ยตรงกับสำนวนใดนะครับก็เชื่อว่าเราเตรียมเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับคือตะลึงว่ามีสำนวนนี้ใน ภาษาไทยด้วยหรอนะครับที่ผ่านมาแล้วก็การใช้สำนวนนะครับก็จำคำศัพท์ได้นะจำได้ว่าสำนวนเนี้ยมันคืออะไรแล้วเนี่ยต้องวิเคราะห์ว่านำไปใช้อย่างไรให้สถานการณ์มานะครับแล้วก็บอกว่าหรือให้พฤติกรรมต่างๆมาเนี่ยอันเนี้ยเหมาะกับ สำนวนใดนะครับหรือว่าควรเติมสำนวนใดลงไปให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับก็ออกสองข้อนะครับแต่ก็เชื่อว่าไม่ยากเกินใจพวกเรานะครับต่อไปเรื่องนี้ง่ายนะครับเรื่องไหนที่ครูบอกว่าง่ายนะครับพวกเราจะต้องทำข้อสอบให้ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนร้อยละประมาณแปดสิบเนี่ยเขาทำได้ถ้าเราพลาดข้อง่ายนะครับเราจะโดนคะแนนเนี่ยมันจะทิ้งไปไกลเลยครับเพื่อนครับเขาจะขึ้นไปเราอาจจะตกไปเป็นพันอันดับแต่ถ้าทำข้อสอบ ข้อยากได้นะครับเราจะขึ้นไปเหนือเขาเยอะมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้แต่เราทำได้กลับกันครับถ้าเป็นข้อง่ายและเราทำไม่ได้เราจะบางทีเราหายไป สองสามพัน บางทีเป็นหมื่นอันดับเลยนะครับเพราะว่าเขาทำข้อนี้ได้กันหมดแต่เราไม่ได้คะแนนหายไปสองคะแนนฉะนั้นอะไรที่บอกว่าง่ายต้องทำได้แต่อย่ากดดันตัวเองนะครับแต่เรื่องนี้เดี๋ยวจะมีทริคให้นะครับลองไปดูได้เลยว่าเราดูแต่ภาษาพูดเนาะดูภาษาพูดเสร็จปุ๊บจะทำข้อสอบได้แน่นอนแต่ที่ต้องอทำใจยอมรับเลยนะครับข้อสอบ A-Level ภาษาไทยเนี่ยโจทย์ และตัวเลือกจะยาวนะครับเราต้องอ่านเยอะๆนะครับต้องอ่านเขาต้องการเราอ่านเยอะๆพออ่านเยอะปุ๊บหนึ่งเราจะง่วงนะครับสองเราก็จะแบบว่าสับสนคิดเยอะนะครับแต่ถ้าเราหลักการดีเชื่อว่าเราจะสแกนหาได้โดยที่อ่านให้น้อยที่สุดนะครับต่อไปเรื่องประโยคครับประโยคถ้าถามว่ายากไหมนะครับปกติแล้วมันจะยากมากเรื่องประโยคหลายคนเชื่อนะเรียนมาไม่รู้กี่ปีแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ประโยคสำหรับครูนะครับใน A-Level เนี่ยมันค่อนข้างง่ายถ้าเราแม่นหลักการนะครับก็คือหา Subject บวก verb ให้ได้นะหา verb เป็นสำคัญนะครับอันนี้ทำคลิปไว้แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วลองไปย้อนดูก่อนก็ได้ทำไปทำมานะครับถ้าใครเข้าใจเนี่ยจะกลายว่าเหมือนเล่นเกมหานี่เจอปุ๊บอันนี้ไม่ใช่ตามหลังคำนี้มีคำนี้นำหน้าไม่ใช่นะครับก็จะถามว่าข้อใดเป็นประโยคนะครับแล้วก็ข้อใดไม่เป็นประโยคก็ใช้วิธีการเดียวกันเนาะสองข้อนี้นะครับก็บอกว่าเป็นปานกลางนะครับแต่ครูเหมือนว่าเหมือนจะง่ายอ่ะแต่ก็ไม่กล้าเขียนง่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอบอกว่าง่ายนักเรียนบางคนบอกเอ้ยไม่เห็นง่ายเลยอีกอันนึงคือเป็นประโยคเจตนานะครับก็คือเจตนาของประโยคนี้ เพื่ออะไรนะครับแจ้งให้ทราบถามให้ตอบบอกให้ทำหรือว่าเป็นขอร้องโน้มน้าวอะไรต่างๆนะครับเสนอแนะต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่เรื่องนี้จะง่าย นะครับเรื่องนี้จะง่ายประโยคเนี่ยเชื่อว่าถ้าตั้งสติดีนะครับจะได้หกคะแนนแน่นอนต่อไปเรื่องที่เจ็ดครับคำทับศัพท์กับศัพท์บัญญัตินะครับก็อยู่ที่ว่า จะออกแบบไหนอาจจะว่าบางทีออกไปเพี้ยนไปเป็นเรื่องการเขียนสะกดคำก็ได้นะครับบอกว่าคำทับศัพท์ในข้อใดสะกดถูกตามหลักภาษาไทยหรือว่าข้อใดใช้คำทับศัพท์โดยไม่จำเป็นข้อใดไม่จำเป็นต้องใช้คำทับศัพท์ข้อใดมีศัพท์บัญญัติข้อใดมีทั้งศัพท์บัญญัติและคำทับศัพท์เงี้ยมันก็เป็นลูกเล่นครับแต่ถ้าเราเข้าใจ concept คำว่าทับศัพท์กับศัพท์บัญญัติก็จะเข้าใจนะครับที่เคยอัดคลิปไว้ก็คืออ่าอะไรนะคอมพิวเตอร์เนี่ยเนาะคอมพิวเตอร์ ก็ เป็นทับศัพท์จริงไหมเพราะภาษาอังกฤษใช้ว่าคอมพิวเตอร์ภาษาไทยก็เขียนก๊อปปี้มาเลยว่าคอมพิวเตอร์แต่ถ้าอังกฤษใช้ดีไซน์เราเปลี่ยนเป็นการออกแบบนี้ก็เป็นศัพท์บัญญัตินะครับอันนี้ก็เป็นการ พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับลองไปดูในคลิปในช่องครูได้ต่อไปครับคำราชาศัพท์ครับคำราชาศัพท์ก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ เท่านั้นแหละออกไม่เกินนั้นนะครับถ้าดูจบคลิปที่อัดไว้แล้วเนี่ยจะทำได้เดี๋ยวจะเอาข้อสอบมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าใช้หลักการใดทำบ้างนะครับก็ออกหนึ่งข้อนะครับปานกลางก็คือต้องจำกับนำไปใช้จำคือจำนะครับคงไม่ได้จำว่า สิ่งนี้ราชาศัพท์เรียกว่าอะไรแต่เขาจะออกเป็นการใช้ครับว่าข้อใดใช้ถูกต้องใช้ไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องดู ดูกริยาพอเจอกริยานะครับเจอคำราชาศัพท์เป็นกริยาราชาศัพท์แล้วเนี่ยให้ย้อนดูประธานถ้าสอดคล้องกันก็ถือว่าข้อนั้นถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มาทบทวนกันนะครับต่อไปเรื่องที่เก้านะครับเรื่องที่เก้าง่ายครับเรื่องที่เก้าออกสี่ข้อครับเรื่องการพูดการฟังนะครับก็มีเจตนาการสื่อสารนะครับบทสนทนาตามจุดประสงค์น้ำเสียงอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบว่าครูแกล้งแซวนะเหมือนแบบว่าเป็นพวก conversation เป็น dialogue มานะครับให้เติมคำคนนี้พูดแบบนี้ต้องตอบแบบไหนนะครับเขาว่าเป็นการออกข้อสอบภาษาไทยแบบแนวเป็นภาษาต่างชาตินะครับไม่เป็นภาษาประจำชาติใครเรียนภาษาไทยต้องสามารถเติมได้เหมือนเราไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับพอเขามีบทสนทนานี้มาเราจะต้องเติมคำนี้นะครับเป็นเหมือนการตรวจสอบว่าเราจะใช้ภาษาได้สอดคล้องกับสถานการณ์หรือไม่บอกเลยว่าง่ายนะครับอ่าแล้วก็มีตามจุดประสงค์น้ำเสียงอันนี้ก็ อาจจะต้องดูนิดนึงว่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นถามง่ายๆครับข้อใดมีเจตนามีน้ำเสียงตำหนิแบบนี้ก็ดูอันที่ไม่พอใจนะครับอาจเป็นน้ำเสียงชื่นชมแต่ส่วนใหญ่ข้อสอบชอบออกเรื่องข้อใดมีน้ำเสียงตำหนิหรือ มีน้ำเสียงแตกต่างจากข้ออื่นนะครับแล้วก็อนุมานบุคลิกภาพจากผู้สื่อสารเนาะอนุมานคงจะรู้จักกันแล้วแหละก็คือการคาดเดานะครับก็คือให้คำมาแล้วถามว่า ผู้พูดเนี้ย มีบุคลิกอย่างไรนะครับมีลักษณะนิสัยอย่างไรหรือข้อใดไม่สอดคล้องนะครับก็ต้องดูจากคำพูดก็ใช้การลิงก์เหมือนเดิมเนาะนะครับใช้การลิงก์เหมือนเดิมนะครับใช้การลิงก์ว่าคำนี้คำนี้คำนี้นะครับก็ออกตรงนี้บอกเลยว่าอ่าง่ายนะครับข้อสอบเรื่องนี้นอกทำได้ต่อไปเป็นเรื่องการเขียนนะครับ การเขียนออกสามข้อครับการลำดับความนะครับก็คือเรียง ให้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เรียงนะครับก็จะเคยทำคลิปไปแล้วว่าประโยคแรกที่เราหาเนี่ยต้องขึ้นต้นอย่างไรและประโยคไหนขึ้นต้นไม่ได้บ้างแล้วก็เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็พูดสลับสับเปลี่ยนไปนะครับเป็นการลำดับความเนาะก็ถ้าเรารู้หลักนะครับก็จะทำได้จะออก สองข้อนะครับก็จะให้เรียงอันนึงและถ้าเราเรียงอันแรกผิดปุ๊บข้อต่อไปจะผิดเขาบอกว่าจากข้อ เมื่อกี้อะไรเป็นลำดับที่สามถ้าเราเรียงอันบนผิดข้อนี้จะผิดนะครับครูเรียกว่าข้อสอบลูกโซ่เขาออกมาเพื่อว่าถ้าเราพลาดหนึ่งข้อเนี่ยคะแนนจะหายสี่คะแนนทันทีนะครับอันนั้นก็ ต้องระวังนะครับแต่ก็ไม่ยากเกินนะครับต่อไปเป็นประเด็นกับจุดประสงค์การเขียนนะครับก็คือว่า ข้อความนี้มีจุดประสงค์ใดก็ใช้หลักการของเรื่องการอ่านสื่อความนั่นแหละนะครับมาวิเคราะห์จุดประสงค์การเขียนนะครับหรือบางครั้งก็เอาไอ้ที่เราเรียงประโยคนั่นแหละมาถามว่าจุดประสงค์ใดอีกนะครับเพื่อผูกข้อสอบให้มันเป็นเรื่องเดียวกันถ้าผิดหนึ่งข้อมันจะผิดเป็นลูกโซ่ไปนะครับอันนี้ถือว่าก็ มันก็ดีที่อ่านน้อยแต่มันก็เสี่ยงถ้าเราผิดหนึ่งข้อมันจะผิดไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่องอ่าเรียงความนะครับเรียงความออกหนึ่งข้อเนาะก็ถามว่าเป็นส่วนใดของเรียงความหรือข้อความที่ให้มาเนี้ยควรอาจจะเป็น ข้อความที่ต่อจากส่วนใดหรือ ส่วนใดไม่เหมาะที่จะเป็นส่วนนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับให้เรารู้นะครับก็คือกลับไปดูเรื่อง การเขียนโครงเรื่องนะครับเป็นแบบว่าพีระมิด คว่ำแบบนี้นะครับก็คือเขียนจากกว้างแล้วก็ไล่ลงมาแคบนะครับลองไปดูในคลิปได้สอนไว้นะครับต่อไปโวหารการเขียนนะครับก็มีอธิบายบรรยายพรรณนานะครับออก สองข้อก็จะเป็นบรรยายกับพรรณนาหนึ่งข้อแล้วก็จะเป็นเรื่องอธิบายรายละเอียดว่าใช้กลวิธีใดในการอธิบายนะครับก็ได้สอนไปหมดแล้วในช่องนี้แต่เดี๋ยวที่จะมาทำคลิปของปีนี้ก็คือนำข้อสอบเดิมของวิชาสามัญนะครับแล้วก็การคาดเดาข้อสอบ A-Level นะครับเก่งข้อสอบมาเนี่ยให้รู้ว่าพอแม่หลักการของ O-NET ที่ว่าแล้วเนี่ยจะนำมาแก้ปัญหาได้อย่างไรนะครับก็ ครูว่าง่ายนะเรื่องนี้ง่ายนะครับเรียงความก็ง่ายบอกอย่าลืมนะอะไรที่บอกว่าง่ายก็คือต้องทำให้ได้นะครับเรื่องต่อไปเป็นภาษาแสดงเหตุผลเนาะนะครับก็จะเป็นเหตุเป็นผลเป็นข้อสรุปข้อสนับสนุนนะครับอันนี้ก็ทำคลิปไว้ให้ ยาวๆเลยนะครับความจริงแล้วตรงนี้มาเป็นเรื่องต่อเนื่องเดียวกันเนาะก็คือข้อ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับอ่ะก็ออกภาษาเหตุผลนะครับก็จะถามว่าข้อใดมีโครงสร้างเหตุผลต่างจากข้ออื่นหรือข้อใดมีการใช้ภาษาแบบเหตุผลหรือว่า ข้อใด ส่วนใดนะครับให้ข้อความมาแล้วถามว่าส่วนใดมีการใช้เหตุผลนะครับก็สลับไปสลับมาแบบนี้นะครับก็ ถ้าเรารู้เนาะเกิดก่อนเป็นเหตุเกิดหลังเป็นผลสรุปที่หลังนะครับผลข้อสรุปเนี่ยเป็นคำเดียวกันนะครับก็ใช้หลักการนี้แล้วก็ใช้สูตรเพราะจึงแต่มาช่วยนะครับเจอว่าวงว่าหลังว่าคือข้อสรุปนะครับหลังแต่คือข้อสรุปหลังคำทัศนะก็เป็นข้อสรุปต่างๆเนี่ยถ้าเราแม่นยำในสูตรนะครับก็จะทำข้อสอบได้เรียนครั้งเดียวนะครับแต่สามารถทำได้ทุกเรื่องครับแล้วก็เป็นทัศนะเนาะทัศนะก็ยังอยู่ในเรื่องตระกูลสามอันของครูที่เคยสอนก็คือว่าตระกูลจะตระกูลว่าพึงหากสมคงควรแล้วในข้อสอบ A-Level ก็จะเพิ่มคำว่าต้องเข้ามานะครับคำว่าต้องจะมีอิทธิพลมากเลยนะครับก็ได้ทำไว้หลายคลิปแล้วลองไปดูนะครับเรื่องต้องนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้พื้นฐานสูตรมาจากเรื่องการอ่านสื่อความนั่นเองครับต่อไปโต้แย้งนะครับครูบอกว่าเรื่องนี้ยากครับเพราะนักเรียนหลายคนจะงงคนที่เคยเรียนกับครูในโรงเรียนเนี่ยและเจอในห้องไปจะรู้ตอนเรียนรู้เรื่องนะแต่พอเจอข้อสอบมันจะเกิดความงงๆว่าเอ้ยมันต้องใช้ ข้อไหนกันแน่ข้อไหนครอบคลุมอะไรคือใจความหาเจอแต่พอเจอเสร็จปุ๊บหลายคนหลงกลข้อสอบครับเพราะอ่านแล้วไม่เข้าใจสุดท้ายก็ต้องกลับไปใช้สูตรว่าส่วนเกินตัดทิ้งนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดออกและอะไรที่ไม่ได้เขากล่าวถึงเรื่องไหนก็ต้องให้แย้งเรื่องนั้นนะครับก็จะพอทำได้แต่ก็ยากอยู่ดีนะครับเพราะว่า พอเราหาเจอเนี่ยแต่บางครั้งเรามันก็ ตีได้หลายข้อนะครับเรื่องนี้ครูเลยบอกว่ายากนะครับเรื่องนี้ค่อนข้างยากแต่เดี๋ยวเราจะพยายามติวและพยายามสู้ไปด้วยกันนะครับก็เชื่อว่าน่าจะพอทำได้แต่ก็มีหลายคนเนาะหลายรุ่นที่สอนมาก็คือพอเข้าใจปุ๊บจะตอบถูกทุกข้อนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นภาษาโน้มน้าวใจอันนี้ง่ายสุดๆเลยนะครับข้อใดโน้มน้าวใจมากที่สุดข้อใดไม่มีการโน้มน้าวใจอะไรเวอร์วังอลังการออกแนวโฆษณาอ่าเพอร์เจอร์เวอร์เนี่ยตอบไปเลยนะครับเรื่องนี้ง่ายต้องทำให้ได้นะครับเรื่องนี้ต้องได้เพราะสองคะแนนต้องมาถ้าทำไม่ได้เรื่องนี้ปุ๊บจะโดนถีบไปเป็นพันอันดับนะครับอ่าต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายนะครับออกเยอะแยะมากมายเลยนะครับคือหัวข้อที่ สิบเจ็ด ขออนุญาตมาหน้านี้ก็แล้วกันนะครับเรื่องการอ่านสื่อความออก ยี่สิบ ข้อ สี่สิบ คะแนนครับแสดงว่าทำเรื่องนี้ได้จะได้เลย สี่สิบ คะแนน อยากให้ทำเรื่องนี้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องที่ยาวก็จริง แต่มีหลักการทำได้ อย่างเรื่องที่เป็นความจำครับ นักเรียนเสียเวลานั่งคิดต้องนาน สุดท้ายเดาผิดก็ได้ศูนย์ แต่เรื่องนี้มันจะมีสูตรนะครับ มันออกทั้งหมด เจ็ด เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือความสอดคล้องกล่าวถึงไม่กล่าวถึง อันนี้ก็ใช้อะไรครับ ใช้การลิงก์เนาะ ใครเรียนครูอ๊อฟจะรู้ว่าลิงก์หรือการโยงเส้นโยงได้เล่นเกมจับคู่กับจับผิดนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ง่ายครับ อะไรที่ใช้การโยงเส้นจับคู่ เอ้ย อันนี้คู่อันนี้อ่ะ อันนี้มีคู่อ่ะ ข้อนี้หาอารยมได้ข้อนี้ไม่กล่าวถึงอย่างเงี้ย อันนี้ออกสองข้อ สองข้อนี้ต้องทำให้ได้นะครับ บอกเลยปัญหาของอ่าเด็กม .6 นะครับ ของเด็กที่ไปสอบ A-Level ก็คือว่าเสียเวลาทำท่อนแรกมา พอมาเจอ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายเป็นการอ่าน บอกเลยว่า หนึ่ง หน้า หนึ่ง ข้อนะครับข้อสอบ A-Level เนี่ย เรื่องการอ่านนะครับ พอเจอหนึ่งมึนครับ อ่านไม่ไหวง่วง บางคนหลับคาข้อสอบ สอง เหลือเวลาน้อยครับทำข้อสอบไม่ทัน ทั้งนั้นที่ข้อสอบง่ายนะ มีสูตรจับต้องได้นะครับ แต่ว่าเราทำข้อสอบไม่ทัน แต่ถ้าเรากลับมาทำเรื่องนี้ก่อน ให้เสร็จนะครับ และเรื่องที่เหลือเรื่องง่ายก็เจาะเรื่องง่าย เดี๋ยวจะสอนว่าแท้เราควรจะเรียงลำดับการทำข้อสอบอย่างไรนะครับ ต่อไปอันนี้เป็นการตีความความหมายนะครับ ก็จะออกประมาณ สาม ข้อครับ ตีความความหมายว่าให้คำมาใส่เครื่องหมายคำพูดมาแล้วถามว่าเนี่ยคำเนี้ย มันแปลว่าอะไร หรือมันหมายถึงอะไร ไม่มีการมโนเนาะเขตปลอดมโนนะครับ บอกแล้วว่าในข้อสอบไม่มีการมโนเห็นจึงตอบ ก็ดูจากข้อความก็ไปใช้สูตรเพราะจึงแต่ใช้สูตรต้องเน้นย้ำนะครับ แล้วก็ใช้ทุกสูตรที่ครูอ๊อฟสอนน่ะนั่นแหละใช้ได้หมดเลย สแกนหามาอะไรส่วนเกินตัดทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดออกอันนี้ต้องทำเสมอใน A-Level ใช้กับทุกเรื่องเลยนะครับ สิบเจ็ด เรื่องนี้ออก สาม ข้อนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกัน บอกเลยว่าตอนนี้อัดคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับกำลังอัพนะครับ เดี๋ยวรอแบ่งเป็นช่วง แล้วก็จะมีเอกสารให้ดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับ ไม่ต้องกังวลใจต่อไปสาระสำคัญนะครับ สาระสำคัญก็ใช้สูตรนะครับ เพราะมีค่าอยู่หน้าเสมอจึงดูไม่อยู่ท้ายปฏิเสธชนะทุกสิ่งนะครับ แล้วก็ มาดูเรื่องการนับคำซ้ำนะครับ ก็ใช้สูตรเดิมๆวนเวียนอยู่นี่แหละนะครับ ออก สองข้อครับ เป็นเรื่องง่ายนะครับต่อไปสรุปนะครับ เรื่องประเด็นสำคัญ เรื่องสาระสำคัญเนี่ยก็ใช้สูตรได้นะครับเดี๋ยวรวมเป็นสามข้อ อันนี้จัดอยู่ง่ายครับ ต่อไปสรุปความครับ อันนี้งงๆหน่อย เดี๋ยวพอไปดูนะครับ สรุปความจะไม่สรุปต้องสั้นกระชับและครอบคลุมครับ อะไรที่ครอบคลุม นั่นแหละแต่ถ้าเราอ่านแล้วเขาลงรายละเอียดเนอะลง detail อะอะไรที่เป็นรายละเอียดจะเป็นใจความเป็นการสรุปความไม่ได้ครับเพราะมันคือการขยายความนะครับเราก็เรียนมาแล้วในการเขียนเรียงความนั้นการขยายความเนี่ยมันจะเป็นใจความหรือการสรุปความไม่ได้ก็ดูเลยว่าถ้ามีการยกตัวอย่างเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับหรือเป็นการลงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับแต่ถ้าเป็นหัวข้อกว้างๆเนี่ยมันจะเป็นการสรุปความอันนี้ก็เป็นข้อสอบแนวใหม่นะครับเพิ่งมาเมื่อปีหกสิบเป็นต้นมานะครับแต่ก่อนไม่เคยมีนะครับออกมาแบบเหนือความคาดหมายแต่ก็เชื่อว่าถ้าตั้งใจจะทำได้ครับต่อไปเป็นจุดประสงค์กับน้ำเสียงนะครับแต่สำหรับครูแล้วเนี่ยถ้าเป็น O-NET เรื่องนี้ง่ายมากแต่พอเป็น A-Level เรื่องนี้จะยากครับนอกจากจะใช้นะครับที่เราเคยใช้ก็คือพออ่านเจอคำว่าข้อใดเป็นจุดประสงค์เนาะให้หยุดอ่านแล้วก็มาขีดคำหน้าของตัวเลือกแล้วพอเจอเช่นที่เคยสอนไปเจอคำว่าอยากให้ก็มาดูว่าข้อไหนเป็นโน้มน้าวตอบข้อนั้นแต่เป็น A-Level ไม่ได้ครับบางครั้งตัดไม่ออกเลยเพราะว่าคำที่ให้มาเหมือนกันหมดต้องมาดูข้อความที่ตามหลังมาแล้วก็ใช้การโยงนะครับเอ้ยอันนี้ส่วนเกินตัดทิ้งสุดท้ายอย่าลืมนะครับ อะไรก๊อปปี้เนียนสุดนะครับคนนั้นชนะนะครับอ่า ใช้สูตรเดิมของครูก็คือการก๊อปปี้อันนี้โอ้โหเหมือนเป๊ะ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 เลยแทบจะแบบว่า control ได้ทั้งหมดทุกอย่างเลยตอบนะครับอันนี้ก็งงบางทีก็แหกกฎนะเจอควรหนึ่งคำตอบแนะนำบางทีแต่ว่าในข้อสอบวิชาสามัญเคยมีครั้งหนึ่งเจอควรครับแต่มันมีคำว่าต้องเดี๋ยวจะมาสอนลำดับอานุภาพความแรงของคำนะถ้าเจอคำนี้อะไรชนะนะครับมันดูเหมือนไร้สาระนะครับแต่ถ้าเราเข้าใจเนี่ยเจอข้อสอบปุ๊บเราจะไม่โดนข้อสอบหลอกแต่ถ้าเรียนแบบว่าใช้ความเข้าใจไปเนี่ยบางครั้งพอไปเจอข้อสอบนักเรียนเกิดไม่เข้าใจก็จะทำข้อสอบไม่ได้แต่ถ้าสูตรเนี่ยมันค่อนข้างเป๊ะนะครับอ่าเรื่องนี้แต่ก็เชื่อว่าต้องถูกบ้างแหละคงไม่ผิดทั้งสามข้อแต่ความต้องการคือถูกสามข้อนะครับต่อไปแนวคิดครับแนวคิดก็สุดท้ายก็ใช้สูตร Copy เนียนนะครับใช้ทุกสูตรรวมกันและข้อไหน Copy เนียนก็ชนะนะครับสามข้ออันนี้ยากนะครับจำไว้เสมอว่าไม่มีการจินตนาการคำนี้คำนี้คำนี้จึงตอบไม่ใช่มันไม่เหมือนกับที่เราเรียนในห้องอะที่ว่าพออ่านเสร็จปุ๊บเราก็คิดว่าเอ้ยข้อคิดอะไรแล้วนักเรียนก็เขียนออกมาอะไรก็ได้เพราะนี่เป็นข้อสอบอัตนัยมันจะต้องอ่ะโทษทีครับเป็นข้อสอบปรนัยมันจะต้องสามารถบอกได้ด้วยหลักการก็คือนี่ไงมันเป็นแนวคิดเพราะว่าข้อความนี้คือประโยคใจความสำคัญและส่วนนี้ก็เป็นการเน้นเพราะมีหลังคำว่าต้องนะครับเอาสิ่งเหล่านี้มามิกรวมกันปุ๊บและข้อไหนก๊อปปี้เนียนสุดนั่นแหละตอบข้อนั้นเลยนี่คือแนวคิดที่ข้อสอบเขาต้องการนะครับจำไว้เลยว่าไม่มีการจินตนาการอะไรที่ไม่มีในข้อความแล้วมีในช้อยตัดทิ้งนะครับสุดท้ายครับเรื่องการอนุมานนะครับอนุมานก็คือการคาดเดาก็ใช้การลิงก์และโยงเส้นอะไรที่เป็นการลิงก์การโยงเส้นสำหรับครูอ๊อฟบอกว่ามันง่ายนะครับออกตั้งห้าข้อ แต่อันนี้จะเป็นข้อใดอนุมานได้ก็คือโยงได้ข้อเดียวเราเคยเจอข้อสอบมาใช่ไหมถ้าโยงได้สี่ข้อแล้วโยงข้อไหนโยงไม่ได้ง่ายแต่ถ้าโยงได้ข้อเดียวเนี่ยเราจะรู้สึกลังเลว่าควรโยงที่ข้อไหนแต่ก็ใช้สูตรเลยครับห้าอย่างเนาะอ่าส่วนเกินตัดทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดออกใช้สูตรครูอ๊อฟนับคำซ้ำนะครับแล้วก็ใช้การลิงก์สุดท้ายข้อไหนก๊อปปี้เนียนข้อนั้นชนะครับใช้แค่ห้ากระบวนการนี้รับรองว่าข้อสอบคำตอบนะครับจะออกในข้อสอบ A-Level เรื่องการอ่านสื่อความแน่ๆนะครับก็นี่ก็คือ สิบเจ็ด เรื่องแต่เรื่องที่ สิบเจ็ด เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่เชื่อว่าเป็นเรื่องที่พวกเราทำได้ก็อยากจะให้พวกเราทำเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับพอฟัง หัวข้อที่ใช้ในการสอบนะครับก็มีแค่ สิบเจ็ด หัวข้อถือว่าน้อยมากนะครับผิดกับ O-NET ที่มี สามสิบ หัวข้อนะครับก็ถือว่าในความยากนะครับบางคนอาจจะคิดว่าเด็กหกหกเนี่ยโชคร้ายเพราะว่ามีการเปลี่ยนข้อสอบแต่ยังมีความโชคดีที่เรื่องที่ใช้ในการอ่านสอบนะครับก็เหลือเรื่องน้อยลงนะครับเราจะได้มีเวลาในการฝึกกระบวนการทักษะนะครับหน้าที่ก็คือว่าอย่าใจฝ่ออย่าท้อเมื่อเจอข้อสอบนะครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะครับเวลายังมีอยู่นะครับหกเดือนที่เหลืออยู่นี้นะครับเราจะ ทำ หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับก็คือเพื่อที่จะอนาคตของเราเราไม่ต้องสู้เพื่อใครนะครับตอนนี้หกเดือนนี้สู้เพื่อตนเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ลูกๆทุกคนนะครับเด็กหกหกสู้ๆนะครับและเราจะชนะไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย